โดยจังหวัดตรังค่ะได้มีการยกครัวมาเข้าร่วมงานปักษ์ใต้ดีไซน์วีค 2025 มีการโชว์นิทรรศการตรังโอชา ถ่ายทอดอาหาร 9 มื้อสะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนหรือว่า CEA ค่ะจับมือชาวใต้ 14 จังหวัด จัดเทศกาลงานออกแบบปักษ์ใต้ 2568 ปักษ์ใต้ดีไซน์วีค 2025 ภายใต้แนวคิด South Paradise มาใต้บายใจให้ถึงหวันที่ย่านเมืองเก่าสงขลาและถนนเสน่หานุสรณ์อำเภอหาดใหญ่ โดยชูเอกลักษณ์และศักยภาพของปักษ์ใต้ในมิติใหม่ ซึ่งจังหวัดตรังเข้าร่วมด้วยนิทรรศการตรังโอชา ที่ถ่ายทอดความหมายของอาหาร 9 มื้อ ซึ่งแฝงไปด้วยวิถีวัฒนธรรมและความเชื่อ ผ่านการออกแบบร่วมสมัย ไม่เพียงให้ผู้ชมได้สัมผัสผ่าน display และ tableware แต่ยังเปิดโอกาสให้ลิ้มรสเมนูจริงที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนทุกวันตลอด 11 วันของงานค่ะ เชฟอุ้ม คณพร จันเจิดศักดิ์ผู้แทนจังหวัดตรังเปิดเผยนะคะว่าสำหรับชาวตรังมื้ออาหารไม่ใช่แค่การกินให้อิ่ม แต่คือจังหวะของชีวิตที่ทำให้คนได้มาเจอกันแบ่งปันและสะท้อนความเชื่อที่สืบทอดต่อกันมา โดยเมนูไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยได้แก่หมูย่างเมืองตรัง ติ่มซำ เค้กตรัง รวมไปถึงเมนูทานยากอย่างตูมิและปลาเจียน รวมถึงเมนูอื่นๆที่สะท้อนความหลากหลายของไทยจีนและมุสลิมที่อยู่ร่วมกันมายาวนาน
บรรยากาศการจัดแสดงนะคะเต็มไปด้วยความคึกคัก ทั้งพื้นที่โชว์ที่ผสมผสานกลิ่นอายวัฒนธรรมดั้งเดิม เข้ากับงานดีไซน์ร่วมสมัย และโซนเสิร์ฟอาหารที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมชวนให้แวะชิม สะท้อนให้เห็นว่าอาหารไม่ได้เป็นเพียงการบริโภค แต่คือสื่อกลางที่เชื่อมโยง ผู้คนเข้าหากัน โดยนิทรรศการตรังโอชา จัดขึ้นที่แอเรีย 36 ซอยรามัน อำเภอเมืองสงขลา เปิดให้เข้าชมฟรีตลอดช่วงงาน ส่วนใครที่พลาดงานนี้นะคะ สามารถไปสัมผัสเสน่ห์ของอาหาร และวิถีชีวิตคนตรังได้ที่จังหวัดตรังพร้อมต้อนรับค่ะ
สื่อที่เป็นทางประสาทสัมผัสที่ได้ชัดมากที่สุดก็คือรูปรสกลิ่นเสียงนะคะ แล้วก็รสชาตินะคะ เราก็เลยนำเสนอในเรื่องของครัวตรังมาด้วยค่ะ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจถึงรสชาติของตรังในความหมายที่ ตรังเก้ามื้อนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไงทำไมต้องมีตรังเก้ามื้ออยู่ ในวิถีชีวิตของคนตรังก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่เป็นที่ตอบรับของ หลายๆจังหวัดนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่รู้จักกันก็ตามกันมาเยอะแยะเลย ก็ได้ลิ้มรสอาหารที่คิดว่าในพื้นถิ่นตรังนะคะ ทั้งชาติพันธุ์ แล้วก็ทั้งอาหาร ร่วมสมัยที่นำเสนอค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักตรังผ่านรสชาติโดยตรังโอชาค่ะ